โฮมแอนด์ทรี อาหารที่มีรสชาติอร่อย บรรยากาศดี ย่อมเป็นที่ต้องการของนักท่องเที่ยว และลูกค้าที่ชอบความเป็นส่วนตัว ร้าน โฮมแอนด์ทรี คือร้านที่ตอบความต้องการได้อย่างครบถ้วน เนื่องจากร้านนี้เป็นร้านที่มีความเป็นส่วนตัวในเรื่องของสถานที่ตั้ง และอาหารที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เนื่องจากทางร้านได้มีโอกาสเดินทางไปยังสหรัฐอเมริกาบ่อยครั้ง และได้ทานอาหารของที่นั่นเป็นประจำ เมื่อกลับมาที่ประเทศไทยจึงได้ทดลองทำอาหารในสไตล์ของอเมริกา ซึ่งใช้สูตรเฉพาะของแคลิฟอร์เนียเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นสเต็ก พิซซ่า ซี่โครงอ่อนหมูย่างซอสส้ม โดยได้ดัดแปลงให้เหมาะกับคนไทย และทางร้านเลือกใช้แต่วัตถุดิบคุณภาพดี เพื่อให้ได้รสชาติตามที่ทางร้านวางมาตรฐานเอาไว้เพื่อให้นักท่องเที่ยวทุกท่านอิ่มอร่อย และได้รับรสชาติดังที่ทางร้านต้องการจริงๆ